สวัสดีครับจาก Santa Stage ครับวิธีการเชื่อม Apple CarPlay กับ โทรศัพท์ iPhone นะครับลูกค้าอันดับที่หนึ่งเลยคือลูกค้าต้องเชื่อมบลูทูธระหว่างโทรศัพท์กับจอ Android ของเราก่อนนะครับเข้าไปที่ แอปของตัวบลูทูธนะครับไปดูว่าชื่อของจอ Android ที่มี บลูทูธนั้นชื่ออะไรของผมเนี่ยผมตั้งไว้เป็น Hyundai เอช วัน นะครับมันสามารถตั้งชื่อตรงนี้ได้ด้วยนะครับ พอเขาเจอกันแล้วก็เชื่อมบลูทูธไปครับอ่าเราเชื่อมบลูทูธไปเลยนะครับ หลังจากที่เชื่อมบลูทูธให้เจอกันกับ จอ Android เรียบร้อยแล้วนะครับก็จับคู่ไปนะครับ นี่ครับพอเราจับคู่เสร็จนะครับเขาก็จะเจอกันนะครับสัญลักษณ์นี้ก็จะขึ้นนะครับหลังจากนั้นให้ลูกค้ามาที่แอป CarLink นะครับจริงๆแอป CarLink เนี่ยเราสามารถเอามาวางข้างหน้าได้นะครับเขาจะอยู่ข้างในนี่นะครับ อยู่ข้างในแอปใหญ่นี่นะครับแต่ว่าผมเอามาวางไว้ข้างหน้าเราก็เข้าตรงนี้เลยครับ รอการเชื่อมต่อนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ต่อครั้งแรกก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับครั้งต่อไปเขาก็จะวิ่งเข้าเองลักษณะนี้นะครับ พอเป็นลักษณะการใช้ Apple CarPlay แบบนี้ลูกค้าก็คงคุ้นเคยแล้วนะครับว่าแมปต่างๆ Spotify อะไรพวกนี้ก็จะใช้งานได้ตาม บัญชีของเรานะครับบัญชีของที่ลูกค้าใช้ iPhone ตัวนี้นะครับความเสถียรก็ถือว่าเสถียรที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ จนกว่าเขาจะอัปเดตหนี ระบบของเขาจะขยับไปหลังจากที่เขาอัปเดตนะครับเราก็สามารถที่ไปอัปเดตได้นะครับ ก็ไปที่ App Store นะครับ App Store อยู่ไหนล่ะนี่ครับไปที่ App Store นะครับไปอัปเดตแอปพลิเคชัน CarLink ได้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจอ Android นะครับ ที่เป็นแบบ Apple CarPlay นะครับก็ไม่ต้องห่วงเรื่องตรงส่วนนี้นะครับเขาจะใช้งานได้ครับเป็นปกติครับ